สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนหงแดงลิเวอร์พูลทุกๆคนด้วยที่กดกระดิ่งติดตามช่องและกด Subscribe เอาไว้ครับก็วันพรุ่งนี้แล้วครับจะเป็นเกมปรีซีซั่นนัดแรกของหงแดงลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการครับก็จะอุ่นเครื่องในเกาะอังกฤษก่อนครับที่ต้องเดินทางไปเจอกับทีมอย่างเปตันนอร์ทเอนด์ครับทีมที่อยู่ในอันดับลีกวันครับหรือว่าดิวิชั่นที่ 4 ของเกาะอังกฤษครับถ้าเทียบตามดิวิชั่นนะครับผมก็จะเตะที่สนามคีปเดลครับสนามรังเหย้าของเปตันนอร์ทเอนด์ครับก็จะลงเล่นกันในวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม ปี 2568 ครับในช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงครับก็ต้องเรียนตามตรงก่อนว่าในวันพรุ่งนี้ครับใครที่เป็นแฟนหงแดงตัวฉกาจหรือว่าตัวยงครับพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงครับก็เดี๋ยวผมจะต้องแจ้งช่องทางในการถ่ายทอดสดก่อนครับก็มีทั้ง Mono 29 แล้วก็ Mono Max ครับและรวมถึงแอป AIS Play ครับก็สามารถติดตามรับชมถ่ายทอดสดเกมคู่นี้ได้ครับทั้งในระบบ Android ครับหรือจะเป็นในระบบแท็บเล็ตก็สามารถติดตามรับชมเกมคู่นี้ได้ต้องบอกว่าเป็นการดูการแข่งขันชมเกมคู่นี้ได้ต้องบอกว่าดูได้ง่ายๆและฟรีๆครับก็ติดตามกันได้ครับวันพรุ่งนี้จะคิกออฟกันในช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงครับติดตามกันได้ครับแล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกใน lfc.tv.com ครับก็สามารถติดตามรับชมเกมคู่นี้ได้เช่นเดียวกันครับผมจะพามาเจาะ 5 เรื่องที่ต้องจับตาก่อนปรีซีซั่นครั้งใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลครับแล้วก็รวมถึงจะมาคาดการ line-up ชุดใหม่ ที่จะไม่มีเค้าโครงเด็กเก่าของเจนคอบหลงเหลืออยู่แล้วครับในการที่จะลงไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ครับหงแดงลิเวอร์พูลครับแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตครับกำลังจะเริ่มโปรแกรมอุ่นเครื่องโดยนัดแรกมีคิวไปเยือนเปตันนอร์ทเอนด์ก่อนที่สนามคีปเดลครับในวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2525 ครับ เริ่มแข่งขันเวลา 3 ทุ่มตรงครับ 5 สิ่งที่ต้องจับตามองของหงแดงในช่วงปรีซีซั่นครับข้อแรกครับการไว้อาลัยแด่ดิโก้โจต้าครับการจากไปอย่างกระทันหันของโจต้าครับยังคงสร้างความเสียใจให้กับแฟนบอลของลิเวอร์พูลครับซึ่งจะมีการไว้อาลัยจำนวนมากตลอดช่วงปรีซีซั่นไม่ว่าจะทั้งในสนามและนอกสนามครับ ป้ายแบนเนอร์หรือเพลงของโจต้าจะถูกขับร้องโดยเหล่าสาวกเดอะค็อปนี่คือข้อแรกที่หยิบยกมาพูดคุยกันครับข้อที่2ครับการมาของฟลอเรนเวียสครับ แม้ว่าดาวเตะในวัย 22 กะรัตนี้ครับจะ ถนัดเล่นในตำแหน่งของหมายเลข 10 ครับซึ่งมันจะเป็นตำแหน่งที่ เขาสามารถเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 และเล่นได้ตำแหน่งทั้งปีกซ้ายหรือแม้แต่เล่นในตำแหน่ง false nine ซึ่ง ในกรณีลิเวอร์พูลยังหาศูนย์หน้าตัว คนใหม่ไม่ได้ครับอาจจะได้เห็นฟลอเรนเวียสในร่างเงาของโรเบโต ฟิร์มิโนสมัยค้าแข่งกับหงแดงลิเวอร์พูลก็เป็นไปได้ในตำแหน่งการเล่นแบบ false nine ก็ต้องต่อติดตามในวันพรุ่งนี้ครับ ข้อที่3ครับเทคนิคใหม่ของอาร์เนอร์สล็อตครับลิเวอร์พูลครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองด้วยระบบ 4-3-3 ครับโดยมีโดมินิกโซบอสไลเป็นหมายเลข 10 ซึ่งอาจได้เห็นฟลอเรนเวียสและก็โซบอสไลลงเป็นคู่เบอร์ 10 แบบไร้หน้าเป้าหรืออาจดันโซบอสไลเป็น box to box นอกจากนั้นครับแฟนของ อาจได้เห็นโฉมใหม่หงแดงเวอร์ชันใหม่ที่มาในระบบ 4-2-3-1 4-2-2-2 หรือ 4-2-4 อีกครั้งด้วยก็ต้องรอดูว่า 3 ระบบนี้ที่อาร์เนอร์สล็อตเคยใช้ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับในฤดูกาลนี้ในซีซั่นใหม่นี้จะเห็นในระบบแบบนี้อีกครั้งหรือเปล่าในระบบของอาร์เนอร์สล็อตครับเราต้องรอดูว่าโซบอสไลน์นั้น ถ้าลดบทบาทตัวเองลงมายืนในตำแหน่ง box to box เล่นคู่กับไอแอนกราเฟนแบกและถ้าต้อง drop เอาไมค์เตอร์ออกไปนั้นจะคุ้มค่ากับการเสี่ยงในครั้งนี้หรือเปล่าครับ มาข้อที่ 4 ครับข้อที่ 4 ที่หยิบยกมาพูดคุยกันครับก็คือชุดแข่งใหม่ครับก็อีกหนึ่งความน่าตื่นตาตื่นใจของแฟนบอลก็คือการที่ลิเวอร์พูลครับ จะเปลี่ยนชุดแข่งจาก Nike ครับมาเป็น Adidas ครับซึ่งแฟนๆจะได้เห็นครั้งแรกวันที่ 4 สิงหาคมครับในเกมดวลกับแอตเลติกบิลเบาที่สนามแอนฟิลด์ครับซึ่งจะแข่งกัน 2 นัดติดครับก็จะมีแบ่งเป็นทั้งชุด A แล้วก็ชุด B ครับคาดว่าจะมีการสวมชุด ในเกมแรกและชุดเยือนในเกมต่อมาก็คือเกมชุด B จะสวมชุดเยือนครับผม ข้อที่ 5 ครับโอกาสของ Wonder Kids ครับก็ในปีซีซั่นครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสสำคัญของบรรดานักเตะเยาวชนอย่างเจมส์แมคคอนเนลครับเบนโดสเจเดนแดนครับลิโองูโมฮาครับเทเอนโยนี่ครับรวมไปถึง ผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างอามินเบ็กซี่ครับที่อย่างไรก็ตามด้วยความเขี้ยวลากดินของอาร์เนอร์สล็อตครับเขาจะเลือก ใช้เฉพาะคนที่พิสูจน์ตัวเองได้เท่านั้นก็ต้องรอดูว่า Wonder Kid ที่ผมหยิบยกมาพูดคุยกันครับเราจะได้เห็นในช่วงปีซีซั่นนี้ ออกสตาร์ทแต่เกมนัดแรกที่เจอกับเปตันนอตเอ็นเลยหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามครับแล้วมาดูกันคาดการ line up กันครับผมเอามาจาก Liverpool Echo กับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่คาดการ line up มาให้ว่าเกมวันพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลอาร์เนอร์สล็อตจะใช้ชุดนี้โฉมนี้ในโฉมใหม่ในการลงเล่นเกมอุ่นเครื่องเป็นนัดแรกครับก็ผู้รักษาประตูครับก็เราอาจจะได้เห็นหน้าค่าตาของจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ครับผู้รักษาประตูโตเก่งมือหนึ่งทีมชาติจอร์เจียอาจได้ลงสนามเป็น11ที่ตัวจริงเกมประเดิมสนามลุยปีซั่นเกมแรกตั้งแต่ย้ายมาจากบาเลนเซียเลยก็อาจจะเป็นไปได้ครับและ back four 4ตัวครับ แผงหลัง 4 คนแบ็กซ้ายอาจจะได้เห็นมิลอสเคอร์เคสลงออกซ้ายเป็น11ที่ตัวจริงในเกมนัดแรกเลยก็อาจจะเป็นไปได้ครับแบ็กขวาครับแฟนๆลิเวอร์พูลต้องอดใจรอหน่อยครับอาจจะเป็นคอนเนอร์แบรดลีย์ลงเล่นแทน ลงเล่นก่อนเจเรมี่ฟิมปงครับแล้วก็คู่เซนเตอร์เป็น เวอร์จิลฟันไดเล่นคู่กับอีบามาโกนาเต้ครับเพราะว่าในบรรดาแผงหลังครับลิเวอร์พูลเหลือเซนเตอร์ทั้งหมด 3 รายด้วยกันนะเพราะว่าปล่อยเอาโจเรคอนซ่าให้กับเลเวอร์คูเซ่นไปแล้วด้วยจำนวน 40 ล้านปอนด์ครับขยับมาตัวมิดฟิลด์ตัวเกมรับครับก็เป็นแม็กอลิเตอร์ครับจับคู่กับไรอันกาฟันแบกครับขยับมา 3 เกมลุกครับด้านฝั่งซ้ายคือคูดิกักโปฝั่งขวาคือโมเมซาร่าครับและกองกลางหมายเลข 10 ครับอาร์เลสลอตจะทดสอบเฟอร์เรนเวียสเลยครับในเกมนัดแรกในวันพรุ่งนี้ครับและหน้าเป้าก็จะใช้โซบอสไลน์เล่นเป็น false nine ก็ต้องรอดูว่าวันพรุ่งนี้ครับฟอร์เรนเวียส โซบอสไลน์ครับและก็เคอร์เคสจอร์จิมาดัสวิลลี่ครับนักเตะ4รายนี้ครับที่โดนจับ ยืนตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดต้องรอดูว่าจะแสดงพิษสงอะไรออกมาได้หรือเปล่าผมมองว่าเกมพวกนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยผ่านแน่ครับกับเกมปรีซีซั่นนัดแรกครับแต่ผมอยากให้มองแบบนี้ครับผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงก็ตามนั้นครับแต่อยากให้มองการเล่นระบบของอาร์เน สล็อตว่าจะแตกต่างกันในฤดูกาลที่ผ่านมามากน้อยขนาดไหนครับและให้ดูมาที่ความฟิตของนักเตะที่จะทับลงไปในเกมวันพรุ่งนี้ซื้อมากกว่าครับและผู้ทุกท่านล่ะคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเกมปรีซีซั่นนัดแรกของหงแดงลิเวอร์พูลที่ผมหยิบยกมา 5 ข้อสำคัญในเกมที่จะเจอกับเปตันนอสเอ็นครับถ้าเทียบดิวิชั่นก็จะเป็นทีมที่อยู่ในดิวิชั่นที่ 4 ของอังกฤษนั่นก็คือในลีกวันนั่นเองครับก็เพื่อนๆทุกท่านก็ตอบคอมเมนต์เข้ามาได้ถ้าเห็นว่าลิเวอร์พูลยิงขาดแน่เลยลิเวอร์พูลอาจจะเฉือนวิวก็สามารถตอบคอมเมนต์เข้ามาได้เช่นเดียวกันครับ